สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธนะคะ ข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่ท่านผู้ชมสามารถติดตามได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของการพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากลนะคะ ด้วยทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกนะคะ หรือที่เรียกว่าทุนคปกนะคะ ซึ่งในรายการในวันนี้นะคะ ก็เป็นตอนที่ 2 แล้วนะคะ สำหรับในปีนี้นะคะนับว่าเป็นปีแรกเลยทีเดียวนะคะ ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะคะ หรือสกวนะคะ ได้จัดสรรทุนนี้ให้กับอาจารย์ในสาขาสารสนเทศศาสตร์ ของสถาบันอุดมการศึกษาในประเทศค่ะ ซึ่งในรายการของเราในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรที่เกี่ยวข้องกับทุนนี้โดยตรงถึง 3 ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกนะคะ คืออาจารย์ประจำหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะคะ แขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์ สาขาวิชาศิลปศาสตร์ค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดรน้ำทิพย์วิภาวินค่ะ ท่านที่2นะคะ ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาต่างประเทศนะคะ ที่ได้รับทุนคปกในครั้งนี้นะคะ ท่าน Professor Dr. Eero Sormunen ค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะ ท่านเป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกนะคะ ในแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์ สาขาวิชาศิลปศาสตร์นะคะ ปัจจุบันท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ คณะอักษรศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑาทิพย์จันทร์ลุนค่ะ ค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะ Welcome to the show.
Thank you.
ก่อนอื่นนะคะ ขอเรียนถามท่านรองศาสตราจารย์ ดรน้ำทิพย์นะคะว่าการได้รับทุนในครั้งนี้ค่ะ มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะการสมัครขอรับทุนคปกประเภทร่วมให้ทุนนะคะระหว่างสกวกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งเราเรียกว่า Joint Funding นะคะการที่อาจารย์จะสมัครขอรับทุนคปกนั้นคุณสมบัติของอาจารย์ที่จำเป็นก็คือการที่มีผลงานทางวิชาการและผลงานวิจัยและมีการตีพิมพ์ผลงานเผยแพร่ในระดับชาติและระดับนานาชาตินะคะซึ่งจำเป็นสำหรับการที่จะต้องสามารถ ที่จะให้คำปรึกษานักศึกษาปริญญาเอกได้นะคะนอกจากนี้ก็คือ ความสามารถของอาจารย์ที่จะต้องมีเครือข่ายกับอาจารย์ชาวต่างประเทศในการที่จะขยายเครือข่ายของอาจารย์ ชาวไทย แล้วก็อาจารย์ชาวต่างประเทศไปยังนักศึกษาที่ได้รับทุนคปก.นะคะซึ่งในครั้งนี้ทางอาจารย์ของหลักสูตร ดุษฎีบัณฑิตสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ได้รับทุนคปก.ของรุ่นที่ 16 ค่ะในปีที่ผ่านมาค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ทำการคัดเลือกนะคะนักศึกษาที่จะได้รับทุนค่ะการคัดเลือกนักศึกษาปริญญาเอกที่จะได้รับทุนก็เป็นนักศึกษาที่อยู่ในความดูแลของอาจารย์ท่านนั้นนะคะว่าความสามารถของนักศึกษาที่สมัครขอรับทุนก็มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับอาจารย์เช่นเดียวกันค่ะก็คือต้องมีความสามารถในการ มีผลงานวิจัยและผลงานวิชาการที่ตีพิมพ์เผยแพร่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ความสามารถของนักศึกษาที่จะทำงานวิจัยให้สำเร็จลุล่วงไปได้และในส่วนของ นักศึกษานั้นก็ต้องแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเรียนในอดีตที่ผ่านมาเช่นได้รับเกียรตินิยมอันดับ1อันดับ2 นะคะในระดับปริญญาตรีค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เป็นคุณสมบัติที่พื้นฐานของการสมัครรับทุนคปก.ค่ะ
ค่ะแล้วทุนคปกค่ะก็จะมีอาจารย์ชาวต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วยใช่ไหมคะไม่ทราบว่าอาจารย์ได้ทำเรื่องติดต่อประสานงานกับอาจารย์หรือว่าการพิจารณา
ค่ะ
ในการคัดเลือกอาจารย์เข้ามาร่วมด้วยอะค่ะอาจารย์มีกระบวนการอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะในความร่วมมือของการติดต่ออาจารย์ชาวต่างประเทศนะคะเนื่องจากว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาดิฉันเคยได้รับทุนของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชไปสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการวิจัยนะคะที่มหาวิทยาลัย School of Information Sciences ของ University of Tampere ที่ฟินแลนด์นะคะก็ได้รู้จักกับท่านอาจารย์ที่เป็น professor ทางด้าน Information Science แล้วก็ได้ทำงานวิจัย ไปทำวิจัยงานวิจัยระยะสั้นที่นั่นนะคะ ได้เห็นถึงศักยภาพเห็นวัฒนธรรมการวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่สามารถที่จะส่งต่อไปยังนักศึกษาได้นะคะก็เลยติดต่อกับทาง Professor Eero ว่า สามารถที่จะรับนักศึกษาไทยเพื่อไปเรียนรู้วัฒนธรรมการวิจัยที่ฟินแลนด์ได้หรือไม่ค่ะ
อืมค่ะเราไม่ทราบว่าในขณะนี้ได้ดำเนินการโครงการนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วอะคะอาจารย์
ค่ะหลังจากที่ทางนักศึกษาของเราได้รับทุนคปก.แล้วนะคะก็ได้ส่งแผนการวิจัยเนี่ยไปให้ทาง Professor Eero Sormunen พิจารณาว่าท่านสนใจในเรื่องเดียวกันกับเราหรือไม่นะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้คุยถึงแผนการทำงาน กับนักศึกษาค่ะในช่วงแรกที่นักศึกษาเดินทางไปที่ฟินแลนด์ก่อนดิฉัน1เดือนนะคะดิฉันตามไปอีก1เดือนเพราะนักศึกษาต้องไปอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์5เดือนแต่อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยไปติดตามการทำงานวิจัยของนักศึกษา
อืมค่ะ
ว่าเป็นไปตามแผนนั้นหรือไม่นะคะแล้วก็มีความคืบหน้าอย่างไร โดยที่ทางท่านอาจารย์ professor ชาวฟินแลนด์ที่ของมหาวิทยาลัยนะคะก็ได้ติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับทางด้านงานวิจัยของนักศึกษาไว้ให้นะคะซึ่งดิฉันก็ได้มีโอกาสที่ไป ไปประชุมแล้วก็ไปร่วมสัมภาษณ์ ไปศึกษาดูงานกับที่ทางตามแผนงานของนักศึกษาด้วย
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ได้เห็นเครือข่ายที่กว้างขึ้นมาอีก จากที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัย ตัมเปเรเอง แล้วก็ขยายไปยังส่วนขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับ งานวิจัย ซึ่งนักศึกษาของเราที่ได้รับทุนทำงานวิจัยเกี่ยวกับ information culture in information in media organizations นะคะก็การศึกษาดูงานก็จะเน้นไปทางองค์กรทางด้านสื่อและสถานีโทรทัศน์ค่ะ
อืม ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ งั้นขอเรียนสอบถามนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับโครงการทุนนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะมีความรู้สึกยังไงบ้างในการได้รับทุนในครั้งนี้ค่ะ
ก็ในครั้งแรกที่ทำเอกสารนะคะแล้วก็สมัครโครงการ ปริญญาเอกกาญจนาภิเษกเนี่ยก็มีความตั้งใจว่าถ้าเราได้มีโอกาสที่จะได้รับทุนนี้ก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีพอสมัครไปแล้วนะคะแล้วก็ได้รับทราบผลการคัดเลือกว่าเราได้รับทุนนี้ในรุ่นที่16ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งว่าตัวเอง มีโอกาสแล้วก็มี แนวทางที่จะพัฒนาตนเองในเรื่องของการทำวิจัยมากขึ้นนะคะเพราะว่าการได้รับทุนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปศึกษาวิจัยยังต่างประเทศซึ่งเป็น ประสบการณ์ที่ดีในชีวิตนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำวิจัยในสาขาวิชาแล้วก็ในหัวข้อที่เราสนใจค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าหัวข้อวิจัยหรือหัวข้อดุษฎีนิพนธ์นะคะเมื่อกี้ทางอาจารย์น้ำทิพย์ได้กล่าวเกริ่นไว้แล้วค่ะช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณจุฑาทิพย์อะค่ะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
ก็สำหรับหัวข้อดุษฎีนิพนธ์นะคะที่ทำก็คือหัวข้อ ที่ทำเป็นหลักเลยนะคะที่เป็น โครงการดุษฎีนิพนธ์ในระดับปริญญาเอกก็คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสารสนเทศนะคะโดยเป็นเรื่องวัฒนธรรมสารสนเทศของสถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยนะคะโดยเน้นกรณีศึกษาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย แล้วก็ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยค่ะก็คือทำกรณีศึกษาใน2ช่องนี้นะคะในเรื่องของวัฒนธรรมสารสนเทศ ส่วนหัวข้อวิจัยนะคะที่เป็น งานวิจัยที่ฟินแลนด์ก็คือหลังจากที่เดินทางไปที่ฟินแลนด์แล้วเนี่ยก็จะต้องทำงานวิจัยส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อวิจัยที่เป็นหลักที่เมืองไทย
อืมค่ะ ค่ะ
ก็จะแยกออกไปเป็นวิจัยย่อยนะคะก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสารสนเทศใน
อืมค่ะ
องค์กรสื่อของฟินแลนด์โดยเน้นไปที่การศึกษาวิจัย สื่อ โทรทัศน์ของฟินแลนด์ก็คือโทรทัศน์สาธารณะของประเทศฟินแลนด์นะคะก็หรือว่าที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Finnish Broadcasting Company หรือที่ในภาษาฟินแลนด์เรียกว่า Yle นะคะเป็น โทรทัศน์สาธารณะของฟินแลนด์ค่ะก็ไปทำเรื่อง Information Culture ในองค์กรนี้ค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้รับตอนที่ทำวิจัยอยู่ต่างประเทศอะค่ะหรือประเทศฟินแลนด์นะคะ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะลองเล่าสู่กันฟังได้ไหมคะ
ก็ ก่อนที่จะไปฟินแลนด์นะคะคือไม่เคยทราบมาก่อนนะคะว่า ตัวเองคือเราไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสเดินทางไปในประเทศที่ ใครๆก็พูดถึงว่ามันเป็นดินแดนที่หนาวมากใช่ไหมคะ แต่ว่าพอนึกถึงว่าเป็นเรื่องของการทำวิจัยนะคะ แล้วก็วางแผนวิจัยกับอาจารย์ แล้วก็ ดูว่าเราจะทำโครงการวิจัยย่อยอะไร พอหลังจากผ่านขั้นตอนนั้นก็เดินทางไปที่ฟินแลนด์ แล้วก็ไปพบกับ อาจารย์ชาวฟินแลนด์ก็คือ Professor Eero นะคะ แล้วก็วางแผนเกี่ยวกับการวิจัย คือในการทำงานทุกอย่างเนี่ยขั้นตอนทุกอย่างอาจารย์ ทุกคนนะคะที่นั่นก็ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการแนะนำการติดต่อประสานงาน เพื่อที่จะให้เราเดินทางไปเก็บข้อมูลให้ได้ครบตามที่เราวางแผนในแผนวิจัย เพราะว่าไปอยู่ที่นั่นเป็นเวลาประมาณ 5 เดือน ต้องทำวิจัยชิ้นนี้ที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประสบการณ์ที่ได้รับก็มีทั้งเรื่องของโดยตรงเลยก็คือเรื่องของการวิจัย ก็คือได้เรียนรู้กระบวนการวิจัยจากอาจารย์ แล้วก็ เพื่อนนักวิจัยที่อยู่ในห้องแลบวิจัยนั้นนะคะ แล้วก็นักศึกษาปริญญาเอกด้วยกันที่ทำงานวิจัยก็ สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็แลกเปลี่ยนแนวความคิดกันนะคะ ก็จะได้ประสบการณ์ในตรงนี้ แล้วก็ประสบการณ์จากการสัมภาษณ์ แล้วก็การพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสถานีโทรทัศน์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสื่อของฟินแลนด์นะคะ ก็ได้รับประสบการณ์ในตรงนี้มาค่ะ
5 เดือนก็เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะไม่ทราบว่าตลอดระยะเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าอะคะ
นานค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนก่อนว่า เป็นคนที่ยังไม่ค่อยเดินทางไปต่างประเทศมากเท่าไหร่นะคะ เคยไปแค่2ครั้ง แล้วก็ครั้งนี้เป็นการเดินทางไปต่างประเทศที่ไกลมาก ก็คือไปอยู่ในทวีปยุโรป แล้วก็อยู่ในกลุ่มของสแกนดิเนเวียใช่ไหมคะ คือตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าเราจะอยู่ได้ไหม เพราะว่าอากาศที่ฟินแลนด์หนาวมาก ซึ่งมันต่างกับบ้านเราใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่เป็นประสบการณ์ก็คือเรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัวที่เราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากที่เราเคยอยู่นะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการ เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ เรียนรู้ ชีวิตแล้วก็สังคมของสังคมที่เราไปอยู่ก็คือสังคมของประเทศฟินแลนด์นะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองก็ทั้งเรื่องของการอยู่เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตนเอง เรียนรู้ ที่จะปรับตัวเข้ากับคนประเภทต่างๆ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ ศึกษาในสิ่งที่แตกต่างไปจากที่เราเคยมี ส่วนปัญหาหรืออุปสรรคที่ตอนไปอยู่ฟินแลนด์เนี่ยนะคะ ถ้าจะบอกว่ามีปัญหามากไหมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ จะมีปัญหาก็คือเรื่องของอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นแล้วเราก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สบายก็จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้เพราะอากาศเย็นมาก
อืมค่ะ
ส่วนในเรื่องของการทำงานว่ามีปัญหาไหม ในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรมาก ก็จะมีเล็กน้อยอย่างเช่นเรื่องของการติดต่อประสานงานในเรื่องของการเดินทางไปเก็บข้อมูลวิจัย อาจจะต้องมีการนัดหมายให้ตรงเวลานะคะ แล้วก็เราก็จะต้องไปให้ตรงต่อเวลา เพราะว่าคนที่นั่นเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องรักษาเรื่องระเบียบวินัยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สรุปแล้วก็คือปัญหาไม่ค่อยเจอนะคะก็ทำงานโดยสะดวกราบรื่น
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ดี ค่ะทีนี้เราก็มาคุยกับอาจารย์นะคะชาวต่างประเทศที่เป็นผู้ได้รับทุนในครั้งนี้นะคะอาจารย์ Professor Dr. Eero ปัจจุบันนะคะท่านเป็น Guest Professor ประจำหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตของสารสนเทศศาสตร์สาขาวิชาศิลปศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านเป็นศาสตราจารย์ประจำ School of Information Sciences ของมหาวิทยาลัยทัมเปเรนะคะประเทศฟินแลนด์นะคะท่านมีความเชี่ยวชาญและก็ความสนใจนะคะในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของ Text แล้วก็ Multimedia Retrieval นะคะแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของการรู้สารสนเทศกับการเรียนรู้ด้วยค่ะ ท่านมาที่ประเทศไทยนะคะในครั้งนี้ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาชาวต่างประเทศผู้ได้รับทุนในครั้งนี้ค่ะ Welcome to the show, Professor.
Thank you.
May I ask you how you're involved with this program and what are the main contributions of yourself towards this program?
Well, I think it was 2011 when Namtip contacted me. She was looking for chances to make a study of the Finnish innovation system. And at that point, I could help by trying to find right organizations and right people for Namtip to interview, because that's very, very important when you are studying in a different culture. You have no the connections, or you don't know all the organizations that might be relevant for your study. And then we continued last year when Namtip was contacting me about the Juthatip's study on information cultures in TV broadcasting companies. And the situation was quite similar. I had contacts to Finnish broadcasters. I had made research in their archives, so I knew some people there. I could help Juthatip find for the right persons, which again could create contacts to other important people concerning Juthatip's study. So it's much to create the connections. And when these are ready, then it's up to the researcher to do the job.
Yes. Okay, thank you. May I also ask you about, like, ask you to share about library and information science in education or research in Finland to share with us?
Well, the education in librarianship started in Finland in 1940s, but in early 1970s we got it as an university department and university program, when it was possible to provide the whole degrees from bachelor degree to doctor degree. And also that meant that we activated our research in the field to move from the so-called library school model to the iSchool model, information school model. So this is a big process to create an academic discipline. And my colleagues, Professors Järvelin and Vakkari, were key persons in creating the base for our department and nowadays for the School of Information Sciences. And we, especially these persons and some others, are very, very well known in international research community in LIS research.
Okay, thank you. Miss Jutatip has already spent for about 5 months, is that correct, in the university and in Finland? And you have already mentioned that you prepare like all these contacts for her. Can you share with us how things have been there with her research during her stay in Finland?
Yes, of course, we offered Jutatip the basic facilities, research need a desk and connections to the internet and library and so on. And of course, the intellectual part is that we call each of our visitor to take part into the work of our research groups, so that Jutatip was presenting her research plan and interview plans and also the first analysis of data for the group, so that we could comment and maybe help in some points of planning this research work.
Right. So after she came back to Thailand after the 5-month stay in Finland, what will be the continuing role as a foreign collaborator for this project?
Well, I hope I can help to some extent in the practices of how to get the findings public. And that means that you have to publish all the results for the international audience through scientific scholarly channels like journals.
Right. Yeah.
And that's very important part of the doctoral studies, to learn the practices, how to make your results public.
Yes. Yes, that's true. ค่ะอาจารย์มีอะไรจะเสริมไหมคะในเรื่องนี้ค่ะ
Yes ค่ะ จากการที่ท่าน Professor Eero ได้พูดถึงการไป ศึกษาทำวิจัยที่ฟินแลนด์นะคะ สิ่งที่เราได้จากนะคุณจาทิพย์ด้วยจากการที่ไปก็คือว่าเราเป็นเสมือนอาจารย์คนหนึ่งของภาควิชา
อืมค่ะ
เพราะว่าเราจะมี facility ที่ทางภาควิชาให้นะแล้วก็มีบัตรนะคะมีห้องแลบอยู่ในห้องแลบเหมือนเป็นอาจารย์คนหนึ่ง
อืมค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นนักศึกษาปริญญาเอกคนหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับที่ภาควิชาได้มอบให้เรานะคะคือเราสามารถใช้ชีวิตเป็นบุคลากรคนหนึ่งขององค์กร
คนหนึ่งเลย
แล้วก็เข้าร่วมในแลบหรือกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีการประชุมหรือการสัมมนาร่วมกัน เขาก็จะเชิญเราเข้าร่วมด้วย เท่ากับว่าเราได้เรียนรู้ถึง การทำงานของชาวฟินแลนด์ แล้วก็การเรียนการสอนการวิจัยของเขาด้วยนะคะ สิ่งที่ได้นอกเหนือจากการที่เราได้ ไป ทำตามโครงการวิจัยที่ได้ plan ไว้ค่ะ
อืมค่ะ เห็นประโยชน์จากการเข้าร่วมโครงการนี้ค่อนข้างมากเลยนะคะแล้วไม่ทราบว่าในเรื่อง ในส่วนมุมมองของนักศึกษาล่ะคะประโยชน์ที่ได้รับ จากการที่ได้มีโอกาสไปอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะนอกจากเรื่องของการวิจัยแล้วอะค่ะมีประเด็นใดบ้าง
ก็ สำหรับ ประเด็นที่นอกเหนือจากเรื่องของการทำวิจัยนะคะก็คือได้ไปเรียนรู้สังคมของประเทศฟินแลนด์ซึ่ง เป็นประเทศที่เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงมากนักนะคะคนจะรู้จักฟินแลนด์แค่ว่าอากาศเย็นแต่ว่าพอได้ไปอยู่ที่นู่นแล้วนะคะมีความรู้สึกว่าเป็นสังคมที่ น่าเอาเป็นตัวอย่างในเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็เป็นสังคมที่มีวินัยค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เป็นสังคมที่ปลูกฝังเรื่องของการ คิดให้กับเด็กๆโดยการเน้นที่เรื่องของการส่งเสริมการอ่านหนังสือนะคะโดยคนฟินแลนด์จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านหนังสือได้นะคะเราก็สามารถที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เพราะพื้นฐานของการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ก็คือเป็นพื้นฐานมาจากการอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนในฟินแลนด์นะคะเราก็จะพบห้องสมุดในทุกๆที่แล้วก็จะพบเห็นภาพที่เด็กๆนะคะแล้วก็ครอบครัวจะเดินทางไปที่ห้องสมุดแล้วก็มีการอ่านหนังสือหรือว่าสอนกันให้อ่านหนังสือนะคะอันนี้ในห้องสมุดหรือว่าในภาพทั่วไปที่เห็นในสังคมฟินแลนด์ก็คือไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนคนส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะอ่านหนังสือในรถบัสนะคะหรือว่าในรถไฟทุกคนก็จะ อ่านหนังสือแล้วก็จะมีการเล่านิทานให้กันฟังบน รถไฟแบบนี้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองเห็นว่าในสังคมของการเรียนรู้แล้วก็เป็นสังคมสารสนเทศในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
การมีพื้นฐานที่ดีจากการอ่านหนังสือแล้วก็การใฝ่ที่จะเรียนรู้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เราหรือว่า คนเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ในการเรียนหนังสือหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ได้รับจากที่นั่นค่ะ
ค่ะ Let me come back to you again. What do you see as benefits for both parties, for University of Tampere and STOU, from your perspective?
Well, I hope we can make a contribution by sharing our experiences in research and also in education. And in the long run, I hope that we can move more to the research cooperation kind of collaboration,
Right.
because that's what research community is doing internationally.
Yes. สุดท้ายนะคะขอให้อาจารย์น้ำทิพย์นะคะช่วยสรุปประโยชน์หรือสรุปกิจกรรมนี้ได้ไหมคะแล้วก็เราพอที่จะเห็น การได้รับทุนนี้คปก.ในโอกาสถัดไปบ้างมากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะการได้รับทุนคปก.ได้รับประโยชน์ทั้งในเรื่องหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรสารสนเทศศาสตร์ในการก้าวสู่สากลนะคะในส่วนของอาจารย์ในการสร้างเครือข่ายการวิจัยในส่วนของนักศึกษาปริญญาเอกนะคะที่จะได้ทำงานวิจัยหรือผลิตผลงานวิจัยในระดับที่เป็นนานาชาติได้นะคะซึ่งตรงไปตามเป้าหมายของการให้ทุนคปก.นะคะซึ่งการได้รับทุนคปก.นี่ก็เป็นประโยชน์สำหรับ ทางพวกเราที่เกี่ยวข้องอย่างมากก็หวังว่าโอกาสต่อไปนักศึกษาปริญญาเอกคนอื่นก็คงได้รับประโยชน์จากการได้รับทุนคปก.ด้วยเช่นกันค่ะอาจารย์
ค่ะขั้นต่อถัดไปของนักศึกษาของอาจารย์จุฑาทิพย์อะค่ะจะมีขั้นถัดไปอย่างไรบ้างอะคะสำหรับโปรเจกต์หรือโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์คงจะมีโครงการที่จะไปเสนอผลงานวิจัยหลังจากที่งานเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ มีการนะคะสรุปงานนะจากการ คือ information culture ที่มีผลกระทบต่อสังคมเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสังคมไทยนะคะก็คิดว่าจะงานวิจัยนี้จะเป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับการพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากลด้วยทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าทุนคปก.กันมากขึ้นแล้วนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมและสาระดีๆจากหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์ สาขาวิชาศิลปศาสตร์นะคะที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของหลักสูตรของมหาวิทยาลัยสู่การ เป็นสากลมากขึ้นนะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.น้ำทิพย์วิภาวินนะคะ ท่าน Professor Dr. Eero Sormunen thank you very much for joining our program แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑาทิพย์จันทร์ลุนค่ะขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากค่ะ สำหรับในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ